โทษกันไปโทษกันมาไม่รู้ใครผิดใครถูกบางคู่นี่แอบเคืองกันเป็นปีแอบรังเกียจด้วยนะผู้ชายโทษผู้หญิงมันต้องเกิดจากผู้หญิงแน่ๆเพราะว่าผู้หญิงอยู่ข้างในถ้าไม่สะอาดคือต้องจากผู้หญิงแล้วผู้หญิงก็จะรู้สึกเสียใจเขาก็มั่นใจว่าดูแลตัวเองได้ดีแต่ทำไมถึงยังมีปัญหาน้องผู้หญิงคนนี้สามีแบบเมินเป็นปีเพราะเขารู้สึกว่ามีอะไรกับน้องเขาคันทุกทีแล้วเขาก็รู้สึกว่าทำไมเธอไม่ดูแลตัวเองคือในมุมของผู้ชายแล้วเนี่ยคุณอยู่ในเหตุการณ์นั้นอะหลังกิจกรรมปุ๊บคุณคันทันทีควรจะมีความคิดอย่างไรถ้าเกิดเจอเหตุการณ์เดียวกัน
ผมอยากมีกิจกรรมคันผมก็ไม่สนแล้วผมก็หาทางแก้เพราะผมถือว่ามันเป็นชีวิตคู่ของผมไอ้แค่คันผมมองเป็นเรื่องเล็กที่ทุกคนต้องผ่านไปให้ได้สำหรับชีวิตคู่แล้วเราจะทำยังไงให้ปัญหาพวกเนี้ยมันเกิดแล้วเนี่ยพวกเราเข้าใจกันแล้วแก้ปัญหากันได้แล้วก็มีปัญหากันนะครับเราก็จะมี
อืม อืม
checklist ด้วยกันอยู่4เรื่องนะครับเรื่องแรกคือ1นะครับทำความสะอาดด้วยกันหลังจากที่มีกิจกรรมอย่างที่2นะครับใส่ถุงยางนะครับเพื่อแยกกันระหว่างคู่รักฝ่ายชายกับฝ่ายหญิงออกจากกันก่อนนะครับแล้วดูว่าใครยังมีอาการนี้อยู่นะครับอย่างที่3ก็คือหยุดกิจกรรมนั้นก่อนนะครับอย่างที่4ดูอาการสัก 2-3 วันว่าดีขึ้นไหมนะครับถ้าไม่ดีขึ้นก็ไปหาหมอ
สัญญาณอาการพวกนี้เนี่ยคุณผู้ชายสังเกตเห็นได้ช่วยกันสังเกตนิดนึงเพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องโทษกันไปโทษกันมาไม่ต้องเกี่ยงกันไม่ต้องเถียงกันว่าเธอหรือเธอเธอสกปรกหรือฉันสกปรกอะไรแบบเนี้ยพี่ป้อรู้ไหมว่ากลุ่มอาการที่เกิดขึ้นที่จะเป็นไปได้หลังมีกิจกรรมมีอะไรบ้าง
ครับ คันมีกลิ่นมีแผลถลอกปอกเปิก
ซึ่งแผลเนี่ยเป็นได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะถ้ามีภาวะช่องคลอดแห้งเนี่ยผู้ชายอาจจะมีแผลที่น้องชายก็ได้ด้วย
แล้วก็มีอาการตกขาว
สี
เขียว
ตกเขียวอ่ะถ้าเกิดว่ามีฟองนั่นคือภาวะที่ติดต่อแพร่เชื้อได้แต่ถ้าเกิดไม่มีฟองอันนั้นน่าจะเป็นอยู่ข้างในภายในของผู้หญิงอย่างเดียวคือกลุ่มอาการอย่างเงี้ยพอมันเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องเริ่มละchecklist เหมือนเดิมใช่ไหมถ้าเป็นบีหยุดคุณหยุดไหม
ไม่หยุด
อันนี้ก็คือแล้วแต่จะเลือกเป็นพี่เป็นผู้หญิงพี่จะหยุดก่อนเพราะพี่อาจจะเป็นคนค่อนข้างระวังเนาะสักวันหนึ่งสองวันเพื่อเช็คสภาพเช็คเครื่องของตัวเองหรือเช็คเครื่องของเขาต่างคนต่างเช็คส่วนพี่ป้อไม่หยุด
ก็คุณถามผมผมก็ไม่หยุดผมก็จะหาวิธีอื่นเพื่อแก้ปัญหาเพราะว่าผมคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องสำหรับคู่รักที่มันควรจะต้องมีมันไม่ควรห่างหายไปสำหรับผมผมก็เลยคิดว่าการหยุดเนี่ยไม่ใช่การแก้ปัญหา
วันนี้คุณรู้ข้อเท็จจริงแล้วว่ามันเกิดขึ้นได้เราต้องหันมาดูแลสุขภาพเรื่องนี้ด้วยกันแล้วล่ะอาจจะสังเกตคุณภรรยาหรือว่าคู่ชีวิตด้วยเอ๊ะมีตกขาวผิดปกติไหมปกติแล้วที่ไม่มีอะไรกันเนี่ยมีอาการไงคือพูดด้วยความเป็นห่วงความใส่ใจความอยากให้เขาดีขึ้นอย่าเพิ่งไปชี้ผิดชี้ถูกว่าเธอนั่นแหละเธอนั่นแหละร่วมกันหาทางแก้ไขอันนี้คือสิ่งที่อยากจะฝากถึงคุณผู้ชายค่ะ
ผมก็ในนามของพูดในนามมุมของผู้ชายเนาะก็รู้สึก ขอโทษผู้หญิงนะผ่านตรงนี้เลยแล้วกันนะครับว่าจริงๆแล้วผู้ชายก็คงไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นนะครับแต่เราเป็นพวกที่เราก็อยากจะรู้ว่าอยู่ๆมันไม่ได้มีแล้วเป็นอะไรกันเกิดขึ้นผมบอกว่าวันนี้เนี่ยถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยผมคิดว่าผมไม่ได้ดูแลเขามากพอสุดท้ายก็ผมขอฝากสำหรับคุณผู้หญิงนะครับว่าหลังจากนี้เนี่ยผมเองนะครับพูดในฐานะผู้ชายผมอยากให้ชีวิตที่เหลือเนี่ยอยู่กันอย่างมีความสุขประเด็นพวกนี้เรายกมาเราอยากให้มันแก้ไขนะครับให้มันดีขึ้นให้มีชีวิตรักต่อไป